สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ค่ะ ก็บรรยากาศหน้าบ้านลุงโอเนาะร่มก็มีนะ แต่ไปตากแดดนะ มันสมควรไหมล่ะนะ เออ คนอะไร นี่นะคะ ลุงพันธุ์นี่ก็ตำนานกกอกนะคะ บรรยากาศที่ นี่นะคะ กกอกบรรยากาศที่ท่องเที่ยว นึกว่าไม่สบายตากแดดอย่างนั้นเหรอ
หนาวเหรอ ไม่ได้ตากแดดไลฟ์สดเนี่ย
ขาดความรักความอบอุ่นนะ
มี FC บอกว่าทำไมลุงพันธุ์ไปนั่งตากแดดไลฟ์สดอยู่อะ สงสารลุงพันธุ์จัง
คือเมื่อวานนี้น่ะ เรานั่งอยู่ใต้ต้นมะฮอกกานี
มะฮอกกานี
แม่นสี่ต้นน่ะ เออแต่ว่ามันก็อยู่ในร่มอะล่ะ แต่เครื่องมันร้อน อยู่ตรงไหนก็ร้อนเครื่องน่ะน็อกเอาเซลไปเลย
เหรอ
อ๋อ
อุ้ยตกอกตกใจว่ามีแต่สาวๆตัวนี่
โอ้
สาวรุมล้อม
นานๆครั้งจะได้เจอกันเนาะลุงพันธุ์
หนาวบ่นั่งตากแดด
มี FC บ่นว่าสงสารลุงพันธุ์ไม่ได้ไปในงานเมื่อคืน
ครับผมก็ถ้าไปเราก็คงหยุดไม่ได้
อยู่เต้นเหรอ
อู้ยเบิ่งแล้วจุจุจะจะจุจะจะ
อันนี้
เราก็ตกใจ
อันนี้ที่ถามเนี่ยก็คือไม่ไปเองใช่ไหม FC จะได้ไม่ต้องว่าคนที่ไปเนี่ย ไม่สงสารลุงพันธุ์เลยไปสนุกไม่
ทิ้งลุงพันธุ์เขาบอก
อย่างเงี้ย
มันกลับขอโทษขออภัยเพราะว่าผมตั้งใจที่จะไม่ไปเอง ก็เบิ่งไลฟ์สดอยู่ก็เห็นพี่น้องเราหลายคนอยู่รถโอ้ยถ้าเราไปแล้วก่อน
หยุดไม่ได้
จะได้ตั้งเออจะได้ตั้งกล้องไปแล้วก็ขึ้นเวทีอะนะเมื่อวานแบบขาข้างขวา
ทำไมอะ
มันเป็น
งึกงึกงักงัก
เออ มันเป็นนั่นเป็นเส้นเป็นเอ็นน่ะนะ
เอาเริ่มเป็นแล้วเหรอ
เออสงสัยน่าจะได้เป็นเพื่อนกันแล้วสินี่เนาะ มันไม่ค่อยถนัดนะ
เริ่ม
ก็เลยเห็นเพื่อนเราไปอยู่
ลุงก็กำลังจะออกแล้วนะคะ นี่ป้าแตนก็ออกมาแล้วนะคะ สวยแช่งเลย
เอาเข็มกลัดสอดไว้เลย เข็มกลัดตัดไว้เลย FC ให้มาแต่ไม่เคยได้ใส่เลย แต่เรายังไม่ได้ไปเย็บ
พามาตรงนี้ลูก พามา บอย มาตรงนี้ลุงจะมาแล้ว จะไปแล้ว
อ้าว เสือเป็นคนเปิดประตูแล้วนะคะ มาอยู่กกอกแล้วเสือค่อยปิดเปิดประตู มาเลี้ยงนิกกี้
ถ้าอยู่นู่นนะ ป้าปูหนูอยากกินขนมอ่ะ ป้าแอนหนูอยากกินขนม
ไม่รู้จัก ค่อยไปก็ไม่รู้จักปุ๊ หวงปุ๊ไม่ให้กินด้วย ไม่ให้กิน คือหมดประโยชน์
เอาไปด้วยไหมอ่ะ เอาแต่มะม่วงไหม ขึ้นติดรถไปเวลาที่เจ้ากลับไปกินไง เดี๋ยวข้าวมันสุก
ไม่ไปดูผ้าเจ็ดสีบ้านปานป้าปาน
กระติบข้าวเอาไว้นี่แต่
เดี๋ยววันนี้ไปเล่นเด้งดึงเนาะ
ไปด้วยติดรถ
นะ
มีจามด้วย มีจามด้วย
เดี๋ยววันนี้มากกอกอีกไปเล่นเด้งดึงบ้านป้าปานเนาะ ให้พี่พลอยก็ไปด้วยเนาะ พี่พลอยก็จะไปนะเล่นเด้งดึง เมื่อวานพี่พลอยก็ไป พี่ตองก็ไป ไปขึ้นรถ คิดถึงมาก เหมือนวันที่ไป วันนั้นนุ่นน่ะคิดถึงเบ๊ะจอยมากๆ คิดถึงพี่พลอยมากๆ เพิ่นว่า
พี่น้องไม่รู้จักใคร
ไม่รู้จักใคร เมื่อคืนก็อุ้ม
ป้าแอนก็บ่ฮู้จักบ่
ไม่ ไม่
ป้าแอนก็บ่ฮู้จัก
ไม่ ไม่
ไม่สน อายุคุณเฮ็ดจังได๋ ตื่นเช้ามา
รู้จักแต่เบ๊ะจอย
เขามองด้วยหางตาเลยนะเนี่ย พูดถึงเขาเนี่ย
ไม่ เขาแม้กระทั่งชายตาเขาก็ไม่มอง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
พอแล้วเราไปเล่นเด้งดึงเนาะ
แต่ว่ามันเป็น
ไปด้วยกันไหม
ของเด็ก เออ มันเป็นเรื่องธรรมดาของเด็กที่เขาเจอ
กอดหน่อย ขอกอดหน่อย ขอกอดป้าปานหน่อย
ป้าปานพาไปเล่น
เออ ไปบ้านป้าปาน พี่พลอยก็ไป กอดหน่อย มันกอดหน่อย กอดหน่อย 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 จ่อยเอ้ย เบ๊ะจ่อย
แต่เขาก็คุยอยู่นะ เออ เขาก็คุยอยู่
ไปแล้ว จีบกันหรือยังอะน่ะ
ตกลงโป๊กเป้งจึง
ไป
อ่ะ ขึ้นรถพวกเรา
ไปขึ้นรถ แอดมินไปด้วยไหมนี่ แม่พี่ มายัง แอดมินมายัง อ๋อ ไม่ได้ไป แอดมินเฝ้าร้าน
เสือ เสือ เสือด่วนนะ เสือ
ไป ออกเดินทาง
มาขึ้นรถ ขึ้นรถ ขึ้นรถ
เบ๊ะว่ะ
นั่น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 
เบ๊ะว่ะ กลัวป้าเอา
เอาบ่ไปไปเลยนี่
น้องน้อย
นะนะนะ
เอ้า ลืมแม้กระทั่งป้าเลยเนี่ย
ลืมหมด
โอ้
ยามนอนไปนอนนะ การนอนในกลางเว็นน่ะเนาะ แล้วก็จะขึ้นรถไปกับป้านี่ไง
เหมือน เหมือน
ป้าเปลี่ยนแล้ว ป้าเปลี่ยน
ไปกับใครเนาะ
มา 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 มาเร็ว
ถามสิ บ๊ายบาย ถามที่จะขึ้นคันไหน ถามสิ
แอดมินน้อย อ้าว ไปกับแม่พี ไปกับแม่พี
กลัว กลัวพี่ลอม
ยังไม่ได้เลย ไม่เอาใครเลย
ไม่ กลัว กลัวได้ไปด้วย
ติดแม่พี กลัวจะชวนไปด้วยดิ
กลัวเขาเอาจาก
เออ ก็จะไปกับแม่เขา
เขาบอกว่าเขาไปอยู่จำปาดงหลายวันแล้วนะ
เอาข้าวสารไปบอกให้เอาแล้วก็ลงมาเอา เอาเครื่องขันได้ขันขาวอยู่บ่ เอาลงรถหมดแล้วบ่ อ่ะ เดี๋ยวเบี้ยเอาไปเอาข้าวสารมา เอาไปด้วย เอาไปมา
ไปด้วย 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 ไปด้วย
เอาผ้าไว้ก่อน มาถือให้ผ้านะ
ไม่เอาใครละตอนนี้
ดมกูดกูดกูด เหม็นก็เหม็นผ้านะ สมบัติการยางมาแล้ว
แอดมินน้อยติดแม่พีกับน้องพลอยนะ
ขึ้นหน้าหรือขึ้นหลัง
น้องพลอย เมื่อสงกรานต์
ขึ้นไหน
มาเดี๋ยวป้าเอาขึ้นให้ เดี๋ยวป้าจับให้ มาเดี๋ยวเอาขึ้นให้ เดี๋ยวป้าปานเอาขึ้น
โรงเรียนเปิดเมื่อไหร่ลูก
สวยนะ สมัยก่อนนะ <laughs> มีหมอกหนาเลย มาแล้ว
พี่รอมอยู่ตรงไหน ข้างในนั่นเหรอ
นี่ไงบ้านพี่รอมอยู่ตรงนี้
ไปเดินไปดูดิ
บ้านเก่า อย่าร้องไห้นะ
สบายดี 3 เดือนแล้วยัง
ลุงช่าง
จะกลับจำปาดง
สอง
2 เดือนเนาะ อันนี้ 2 เดือนแล้ว
2 เดือนแล้ว ยังพฤษภาเดือนนึง
อ๋อ แล้วอีกเดือนหนึ่ง
ครับ อีกเดือนนึง แต่เมิดแล้วนี่ เมษาเบิดแล้วนี่
โอ้ หมดแล้ว จะได้เวลากลับแล้ว
วันที่เท่าไหร่แล้วนี่
เออ
30 แล้ว
ถ้าลุงพันธุ์ไม่กลับนี่รถใบแดงคอยยึดเด้อ
เออ เอาตามสะดวกเลย
ยึดแล้วรถใบยาง
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็
จริง เรา
อยู่ที่หน้าบ้านช่างใหญ่นะคะ
จำปาดงนั่นเนี่ย